มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ขบวนแห่หลวงพ่อโสธรทางน้ำ จังหวัดฉะเชิงเทราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม เพจข่าวบางประกงนะคะ ได้โพสต์ข้อความระบุว่าขบวนแห่หลวงพ่อโสธรทางน้ำ ที่จังหวัดฉะเชิงเทราจัดประเพณีการแห่พระพุทธโสธรทางน้ำประจำปี สองห้าหกสาม ถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่ดั้งเดิม โดยมีพุทธศาสนิกชนนะคะเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบางปะกงนะคะ ทางนี้ทีมงานมดข่าวพาเพลิน ขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ สาธุค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ